สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วเนาะ วันนี้ ป้าจะพามา ผสมเกสรจ้า มีคนบอกว่า อีชินอฟ กับ โลบิเวีย เขาผสมเกสรกันได้ วันนี้ป้าจะมาลองค่ะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นโลบิเวีย เดี๋ยว ขอดูป้ายก่อน ลบไปบ้างเนี่ย อ๋อ แอล หนึ่งสองสี่ค่ะ แอล หนึ่งสองสี่ อันนี้จะเป็น อิชินอปแองเจิ้ล เดี๋ยวมันลุยเลย โห เกสรตัวเมียของนาง ดูเลยเนาะ ซูมไหมเนี่ยกล้องซูมไหมซูมไหม ลึกนิดหนึ่งนะคะ จะเห็นไหมเนี่ย ป้าต้องดูด้วย ป้าต้องดูด้วย
ที่หนึ่งครึ่ง
มาทำอะไรไปไหนมา ข้างบ้าน
รถสายตรวจมาจอดอยู่หน้าประตูนี่ มาเปิดไฟวิบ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 ว่ะ เอาพี่มายังไง
จ่ายตังค์แล้วก็ต้องทำงานบ้างไม่เห็นหลายวันแล้วน่ะ จ่ายตังค์แล้วต้องทำงานบ้างไม่เห็นหลายวันแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหม เกสร เกสรเขาอยู่ลึกอะ ลึกมากมาก อะไรนะ
ปกติมันไม่มาเนี่ย
มา
มาช่วงไหน
กลางวันกับกลางคืน แต่ช่วงนี้กลางวันไม่ค่อยเห็น ฮะ ใช่
แต่มาเมื่อคืนเห็นเปิดไฟแต่ไม่ สว่างนะ
ใช่ใช่ ขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียง เพื่อนบ้านทักทายมา ป้า คิดว่าจะไม่ตัดนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย จ้องเกิน ร้อนนะคะในเนี้ย บอกไว้ก่อน ร้อนหลาย เอาให้หมด กลัวไม่ติด ป้าเหมือนเคยทำแล้วแหละ แต่ว่า มันก็ไม่ติดแต่ก็ลองใหม่ อันนี้เราก็เอา เกสรจาก อิชินอป มาผสม กับโลบิเวียนะคะ ผสมกันไปผสมกันมาอย่างนี้ เผื่อมันฟลุก เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หวังว่าคงจะได้ผลเนาะ ดูใกล้ๆค่ะ นี่ สองนี่ หวังว่านางจะได้ผล โอเค เดี๋ยว ผลเป็นยังไง เดี๋ยวป้าเอาคลิปมาให้ดูค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับติดตาม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องให้ป้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปค่ะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ